สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้ออกมาหน้าเด้อค่ะ พอดีมีพระอาจารย์อยู่ปักษ์ใต้เพิ่นก็โทรมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากแบ่งปันโชคลาภเด้อค่ะพ่ออุทิศก็จะเป็นผู้เขียนให้เด้อค่ะ เดี๋ยวฟังนำกันเนาะพระอาจารย์เพิ่น ว่าเพิ่นนั่งทางในได้เลขสามตัวเลยค่ะเพิ่นเลยอยากแบ่งปันให้ FC ได้นำกันจ้ะ เดี๋ยวมาฟังนำกันเด้อค่ะเพิ่นจะเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ
208
จ้า
64 64แล้วก็
งวดที่แล้ว
90
จ้า
ส่วนงวดนี้มันได้ เลขเด่นติดบน มี7มี5มี3
อืมจ้า
เขียนไว้ยัง
ยังเลย <laughs> เดี๋ยวเด้อจ้า หาสมุดปากกาก่อน
เขียนไว้นะ
อ้าวได้แล้ว
เลขติดเข้าทุกงวด
มี7มี5มี3
ติดบน ส่วนมากจะติดบนนะแต่งวดที่แล้วมันเข้าทั้งล่างทั้งบนมันติด2กับ0
เดี๋ยวเด้อจ้ะ งวด อ๋อจ้ะงวด
16
จ้ะ
16 พฤษภา
จ้ะ
เลขบนเลขติด3ตัว มา 1ตัว
จ้ะ จ้ะ
มาหนึ่งตัว
มา1ถึง2ตัว7มี7มี5มี3
จ้ะ7 5 3
เลขติดนะเลขติดนะ
จ้ะ
3ตัวมา1ตัวถึง2ตัว
สามตัวมาหนึ่งตัว
แล้วก็เลขประกบคู่ทีนี้ เน้นบน ถ้า5มาก็จะมี53
53จ้ะ
57
57
ถ้า7มาก็จะมี97
97
แล้วก็57เอาแล้วเนาะถ้า7 มา
จ้ะ
ถ้า3มาก็จะมี31แล้วก็39
31 39
ก็มีแค่นั้นแหละ
อันนี้บนใช่ไหมคะ
ส่วนมากออกบน
บน
อ๋อ เลขล่างมีหรือเปล่าคะนี้
เลขล่างบางทีมันก็เข้าล่างอยู่แต่ว่า
แบ่งกับเขาล่าง
เราเอาเน้นบนดีกว่า
อันนี้กลับบ่จ้าหลวงปู่
ครับอยู่
กลับอยู่เนาะจ้าเนาะอันนี้
ครับก็อยู่
จ้ะกลับอยู่ งวดที่แล้วเขาทั้ง42ทั้ง90เลยบ่จ้า
งาน
จ้า
เข้าทุกงวดนั่นแหละ
โอ้
แต่ว่ามัน
ที่แล้วเขา 42
บางทีมันก็จับผิดแต่ว่าเลขสูตรมันเข้าอยู่ที่เราจับเลขเด่น
จ้ะ
เลขเด่นผิดงวด 191ก็เข้า
เหลือก็ 09
อืม
แต่ว่าเราไปจับผิด85ก็เข้าเลขล่างก็เข้า
จ้ะ เขามาจังหวัดละจ้า
ส่วนมากเข้ามากกว่าผิด
อืมเป็นเลขคำนวณบ่จ้า
สูตร
นั่งก็มีคำนวณก็มี
จ้า บาดนี้งวดนี้ได้มาแบบใดนั่งเอาบ่จ้า
เลขนั่งเอามันได้ 937
937
มันก็เข้ากันเลยต้น
937
<coughs> อันนี้ไม่แต่ว่านั่งเอาบนนะบางทีมันก็ออกล่างบางทีมันก็ออกบน
จ้า
บางทีก็เข้าสามตัวบางทีเข้าสองตัว บางทีก็ผิดแต้ม
จ้า
งวดที่แล้วนั่งได้อ่ะ257มันผิดแต้ม
257
เออมันผิดแต้มแต่ว่าไปนั่งเอางวดก่อนนู้นมันได้2เอา724นั่งเอาได้นั่งเอา มันมาออกงวดที่สามอ่ะ
จ้า
2442มาออกงวดเนี้ย
อืมจ้า
ก็ให้เขาตามอยู่ เขาก็ถูกอยู่
จ้า
งวดนี้นั่งได้ 937
จ้า
937
เลขเน้นๆนะคือ 93
ตัวเน้น 93ใช่ไหมคะ
93กับ7 93กับ 73
93 73 จ้ะ
93 93 73ที่เหลือเป็นตัวรองหมด
ตัวเด่นคือ 93กับ 73เนาะจ้ะ
หนักบนหนักบน
หนักบน
แต่ว่าเออหนักบน แต่ว่าเล่นล่างได้ แต่ว่าส่วนมากมันออกบน
จ้ะ
ส่วนมากออกบนว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็มีแค่นี้แหละเลข
ก็ยังไงเดี๋ยวแม่พิมพ์จะลงแบ่งปัน FC ดูจ้ะเผื่อได้เนาะ
ก็เปิดถูก แต่ว่าเขามั่นใจอยู่ มันเข้าทุกงวดนะ เลขเด่นนี่เลขเด่นนี่ไม่พลาดเลขเด่น ถ้าหากว่าไม่มี7ไม่มี5ไม่มี3ติดเลขบนตัวหมดติดเลขสามตัวนะ
จ้ะ
ภายในสามตัวเนี่ย ต้องมีติด
ภายในสามตัวนี่ต้องติดบ่จ้ะสามตัว
ต้องติดบนไว้
จ้ะ
ต้องหาคู่มาประกบได้
โอ้
คือว่าเฮาได้เลขเด่นมาเป็นปะ
จ้ะ
เอาก็มาเอามาใส่ฮะคันเฮามัก8เฮาก็87 85 83แบบนี้นะ
จ้ะ
คันเฮามัก9เฮา97 95 93ไปเลยนะ
แต่ว่าเป็นสูตรคำนวณเนาะจ้ะอันนี้เป็นนั่งเอาเนาะจ้ะเนาะ937นี่จ้ะ
เออนั่งเอา
จ้ะ
งวดที่มันออก191มันก็ได้เลขเด่นมาสามตัวมาตัวก็ มันได้729มันก็เข้า9ใช่ปะล่ะ
จ้ะ
มันมีงวด919คำนวณได้020มันก็ออก42บน09ล่าง
จ้ะ
มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนั่น
จ้ะ
มางวดนี้มันคำนวณได้753มันต้องเข้าตัวหนึ่งอ่ะ อย่างน้อย
จ้ะ
<coughs> ส่วนมากมันจะเข้าบน
จ้า
ติดตามพระอาจารย์ไม่มีผิดหวัง
จ้า
<laughs> อันนี้จำเบอร์ไว้เด้อ จำเบอร์ไว้
จ้า จ้า เดี๋ยวจะล็อกเบอร์ไว้จ้า
เพราะว่าพระอาจารย์บ่ค่อยบอกไปง่ายๆ เด้อ
จ้า
เป็นพระอะไรมาบอกหวยเอา เป็นพระก็คนนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออ
จ้า
คือเราบอกก็ต้องการอยากให้ญาติโยมได้ใช่ปะล่ะ
ใช่
ทีหนึ่งก็พอญาติโยมได้เราก็จะได้สร้างวัดสร้างวาใช่ปะล่ะ จะอาศัยโยมมาทำบุญมันน้อยใช่ปะล่ะ
ใช่
เขาไม่เข้าใจตรงจุดนี้ไง
จ้า
เออ นั่นแหละ แม่บอกว่าไม่เกินวันเกิด เขาตายก่อนวันเกิด คือวันเสาร์เขาตาย วันอาทิตย์ เขาเกิดวันอาทิตย์
จ้า ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้า มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้ออกมาไฮ่มานาเนาะค่ะเนาะ พระอาจารย์ก็โทรมาบอกเลข เพิ่นอยู่อันภาคใต้พุ้นเด้จ้า อยู่ภาคใต้จ้า แต่เห็นเบอร์แม่พิมพ์ก็เลยโทรมาแบ่งปันโชคลาภพระอาจารย์ โอ้ย สมาดีแต่เนาะ สนอพระอุทิศเนาะ
เออ
ก็เลยได้ลงให้เอฟซีเบิ่งอยู่หน้านี่ล่ะจ้า พ่ออุทิศก็เขียนให้ ฟังพระอาจารย์บอกไปนำกัน เพิ่นนั่งได้เนาะพระอุทิศเนาะ
นั่งได้
นั่งได้ เลขเพิ่นเข้าทุกงวดจ้ะ งวดที่แล้วก็เข้าทั้ง 42 ทั้ง 90 เนาะ ก็สิโชคสิหมานแท้เนาะ ว่าซั่นดอก
เลขเพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ
เข้าล่างเข้าบนเลยจ้ะ เพิ่นก็อยากให้อันได้ร่วมบุญนำกัน เพิ่นเลยอยากแบ่งปันจ้ะ
73
นั่งได้ทุกงวด
เพิ่นนั่งได้ 937 เพิ่นว่าให้บนน้อยพิมพ์บน ถ้าเพิ่นมั่นใจตัวนี้เนาะแม่พิมพ์มั่นใจ
วงให้เอฟซีเบิ่งเลยจ้ะ ตัวที่พระอาจารย์มั่นใจ
เพิ่นก็เว้ามาซั่นนะ ขอเทศไปตามเพิ่นเนี่ย งวดมื้อนี้เพิ่นเข้าทั้ง 42 บ่แม่พิมพ์ 42 ทั้ง 19 พร้อม อิหยังเกาะ 09 น่ะ เพิ่นก็เว้ามาให้เฮาฟังสิ เฮาก็เว้าตามเพิ่น
โชคดีเพิ่นนั่นตัว มีผู้อันมาให้โชคให้ลาภเฮาเนาะค่ะ เอฟซี
นี่พิมพ์บอกเอฟซีโลด
นี่เด้อค่ะ เอาพอที่สี่ให้ได้พระอาจารย์
นี่ เพิ่น นี่เมื่อกี้นี่เพิ่นเข้านี่แม่พิมพ์นี่
จ้า
เพิ่นเข้าล่างเข้าบน เลขเพิ่นมีอยู่จักคู่ล่ะ หกคู่แม่พิมพ์ มีหกคู่ มี 53 57 97 31 39 กับ 73 นี่เพิ่นนั่งเอา นี่มันก็มาเข้าเลขเพิ่นพอดีแม่พิมพ์ เขาจับสูตรเพิ่นนี่
จ้ะ อันนี้เลขเพิ่นคำนวณ
นี่ล่ะเลขสูตรของเพิ่น เลขสูตรของเพิ่น สูตร
สูตรของพระอาจารย์เด้อจ้ะ
สูตรลับนี่
สูตรลับของเพิ่นจ้ะ
สูตรลับเฉพาะตัว เพิ่นว่าคันติดตัวนี้จังซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
จ้ะ
อันนี้ความเสียไผมันเนาะแม่พิมพ์เนาะ
แม่นจ้ะ
ความเสียไผมัน ผู้ใดฝันได้ตัวใดเฮาก็ว่าไปนำเพิ่น
อันนี้ของเพิ่นอันของเฮากับของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ของเพิ่น
แต่ว่าคันมันใกล้กันก็เท่งมันโลด แม่พิมพ์ว่า
ตัวใดเป็นตาถือของกระเท่งนี่เพิ่นนั่งวิปัสสนาเอาเนาะแม่พิมพ์เนาะ อยู่ในป่า แม่นจ้ะ พุ้นในป่านี่
เพิ่นอยู่ปักษ์ใต้พุ้นเด้อค่ะ พระอาจารย์
แต่ว่านี่ที่แน่ๆน่ะคือตัวนี้เพิ่นว่า ขาดผู้ใดงบหน่อยก็ซื้อแต่ตัวนี้ก็พอเพิ่นว่าอย่างนั้นที่
มั่นใจเนาะจ้ะเนาะ
ตัวนี้เพิ่นมั่นใจ
เพิ่นมั่นใจจ้ะ เพราะว่าเพิ่นนั่งได้ตัวเพิ่นเห็น นิมิตเห็นเลยจ้ะ 39 37 แต่ตัวนี้เพิ่นเป็นสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ เป็นสูตรของพระอาจารย์เฮ็ดออกมางวดที่แล้วเข้าถึง
นี่แหละเข้าทั้ง 42 ทั้ง
429 ทั้ง 09 เลยค่ะ เลขนี่เป็นบนเนาะพระอาจารย์ว่าเนาะพระที่เนาะ
บนมาบนหลายกว่าล่าง
มาบนหลายกว่าล่างเพิ่นว่า แต่ว่างวดมื้อหนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น มีแต่สิโศกเท่านั้นตัวเนาะพระอุทิศเนาะ
ว้าย
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ FC มักกะจัดไปเด้อค่ะ
เลขนี่ก็ซื้อนำผู้เพิ่นโศกเด้อเลข
ดีตัวมาหน้าก็มีผู้มาโทรมาบอกเลขจังว่าโอ้บุญหลายอยู่ดอก พอที่ก็แม่พิมพ์ก็ได้ ให้โชคให้หมานำกันทุกคนเด้อค่ะ งวดสิมานี่ 16 พฤษภาคม 65 เนาะค่ะเนาะ เลขพระอาจารย์โทรมาบอกจ้ะ แต่ปักษ์ใต้พุ้นละ อยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันเพิ่นว่า แค่
บ่ต้องไป
วันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่ ใช่ แล้วก็เงิน 109 บาท
เงิน 109
100 เดียว เอา 100 เดียว เพราะว่า 9 บาทพระอาจารย์จะใส่ไว้ในพานละ
เพราะว่า
ดอกไม้พระอาจารย์หาไว้
พระอาจารย์นั่งดูให้ใช่ไหมคะ อ๋อ
ใช่
ไม่หรอก บางทีเผื่อมี FC
นั่งดูปุ๊บเนี่ย คือว่าต้องรอนะ ต้องรอบางทีพรุ่งนี้ค่อยฟังข่าว
จ้ะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่โทรมาปุ๊บแล้วรู้เลยนะ ไม่ใช่นะ ต้องไปไหว้พระ ต้องไปสวดมนต์
จ้ะ
ต้องไปเข้าสมาธิก่อน
โอ้ แต่ก็ติดต่อกันทางเบอร์โทรศัพท์นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ไลน์ก็ได้
เพราะว่าเผื่อบางที FC เขาจะชอบถามจ้ะ FC จะมักถามว่าอันไปอยู่เบิ่งอยู่ไสจ้า อยู่วัดใดนู่นนี่นั่นนะ แม่พิมพ์ก็ตอบบ่ถูกเนาะจ้ะ
ดูเนื้อคู่ ดูเนื้อคู่ก็ได้ เนื้อคู่จะเป็นคนลักษณะไหนก็ดูได้
บางเทื่อเพิ่นอยากสนใจ บางเทื่อเพิ่นอยากเบิ่งก็จะได้ลงเบอร์โทรพระอาจารย์ได้อยู่บ่จ้ะนี่ ให้เพิ่นอันโทรหาจังซี่นะจ้ะ
ได้ แต่ว่าเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะ
บ่
เบอร์ลงท้าย ลงอันนั้นนะ ถ้าเบอร์ไลน์นะ มันจะมี 092 จดไว้อะโยม
เผื่อ FC เพิ่นมักเบิ่งอะจ้ะ 092
550
550
7639
7639 จ้ะ ค่าครู
ดูได้ทุกเรื่อง
ค่าครู 109 บาทเนาะพระอาจารย์เนาะ
092
100 เดียว 100 เดียว
จ้ะ
ดูได้ทุกเรื่อง แต่ต้องบอกมาทุกเรื่องนะ จะได้ดูให้ครบทีเดียว คือว่างาน โชคลาภ
จ้ะ จ้ะ
ดูได้ทุกเรื่อง แต่ต้องบอกมาทุกเรื่องนะ จะได้ดูให้ครบทีเดียว คือว่างาน โชคลาภ
จ้ะ
ดวงดี ดวงดีไหมปีนี้
จ้ะ
อยากดูเรื่องนะคู่ จะได้วันไหนปีไหน ดูให้อย่างเงี้ย ถ้าจะสมัครเรียน
โอ้ งวด นี่แหละค่ะ จบแล้วเด้อค่ะ <laughs> อาจารย์ไปแล้ว <laughs> ก็ได้โชคได้ลาภนำพระอาจารย์เฮาเด้อค่ะเด้อ พระอาจารย์รับดูดวง ดูโชคลาภวาสนาอีหยังทุกอย่างเด้อค่ะ พระอาจารย์อยู่ปักษ์ใต้เนาะ พระอุทิศเนาะ พระอาจารย์ว่าก็ฝากนำแน่ ค่าครู 109 บาทนี่ล่ะจ้า มีหยังก็ทักไปเบอร์นี้เด้อค่ะ เอฟซี พิมพ์ก็ลงให้เบิ่งตามเพิ่นบอกนี่ล่ะค่ะ แบ่งปันบุญกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิคิวตัว เพิ่นจั่งค่อยจั่งเว้าสู่เฮาฟังจ้ะ จ้ะ อยู่ปักษ์ใต้เด้อค่ะ เบอร์โทรเพิ่นก็ 092 550 7639 ค่ะ โทรไปเบอร์นี้โลดเด้อค่ะ พระอาจารย์ บอกดูได้ทุกอย่าง พระอาจารย์ว่า แต่ว่าเพิ่นจะต้องไปนั่งเบิ่งให้ก่อนเด้อค่ะ คันบอกวันเดือนปีเกิดอีหยังไปแล้ว ค่าครูไปแล้ว เพิ่นนั่งเบิ่งอีกมื้อหนึ่งเพิ่นอาจจั่งสิรู้จ้ะ
สองมื้อพุ้นล่ะ
มื้อสองมื้อจ้ะ เพิ่นจะไปถามครูบาอาจารย์ก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์กะหัวกะสิได้คลิปนำพระอาจารย์นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นโทรมาแบ่งปัน เพิ่นเห็นเบอร์แม่พิมพ์ เพิ่นอยากเว้าสู่ฟัง เพราะว่าเพิ่นมีโชคมีลาภตลอดเนาะ พระอุทิศเนาะ
แล้วเพิ่นก็เลยมาบอกช่องพระอุทิศ
เพิ่นเลยอยากให้ช่องเฮาเผยแพร่จ้ะ
เอฟซีเพิ่นได้
ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคนำกัน แนมนำกันจ้า เบิ่งนำกัน เอาให้ได้ทุกคนเด้อค่ะ งวด 16 พฤษภาคม 65 เนาะค่ะ มา 5 มา 3 มา 7 เด้อค่ะ เลขเพิ่น
ซื้อติดเลย
ซื้อให้มีติดตัวนี้เด้อค่ะ มี 5 มี 3 มี 7 เนาะ พระอุทิศ
เพราะเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เด้
เลขเพิ่นบ่หลายจ้ะ แล้วก็อันที่เพิ่นจับให้ก็คือ 53 57 97 31 39 73 จ้ะ ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นนั่งได้ 937 เพิ่นว่า โอ้ เลขคักแน่แท้เนาะ งวดนี้เนาะจ้ะ เน้นบนเด้อค่ะ ตรงกับเลขเพิ่นอันนั่งเอาเลย 537 งวดที่แล้วเข้า 42 เข้า 09 จ้ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง พระอาจารย์ว่า งวดจั่งใดก็ให้ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจจะดูดวงดูหยังก็ค่าครู 109 บาท พระอาจารย์ว่าโทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ โทรไปหาเพิ่นเลยเด้อจ้ะ ถามได้ทุกเรื่องเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะจดไว้ อยากฮู้เรื่องครอบครัว เรื่องขายที่ขายทาง อยากว่าลูกจะดีบ่ ลูกจะไปนอกไปนาอิหยังได้เบิดเด้อค่ะ พระอาจารย์นั่งทางในเบิ่งให้เลยค่ะ โอ้ แม่พิมพ์ก็สนใจอยู่เด้อค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีหยังก็แบ่งปันเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคน เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้อยากให้โชคให้ลาภ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เพิ่นเรียกตนจ้ะ เจ้าที่เจ้าทางก็ดี อยากให้เทวดาอารักษ์ก็อยากให้โชค แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ขอเอาสิจ้ะ มื้อนี้มานา มาต้มหน่อไม้อยู่นาพุ้นละ พุ้นน่ะ มาเบิ่งเด้อ เอฟซี มากินนำกันเด้อค่ะ ตำบักหุ่ง กินเที่ยงเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคน งวด 16 พฤษภาคม 65 จ้ะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปนำกันเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ